สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผม Rawhand หนึ่งในครั้งที่เราได้เจอสัตว์ประหลาดมากมายที่มันหลุดออกมาจากไหนก็ไม่รู้ เราเห็นในวิดีโอหลายครั้งว่าถ้ามึงมาหลอกกูแบบนี้อย่าให้กูมีปืนนะกูจะยิงให้ ยิ่งพูดถึงพวกเกมที่มีพวก Entity Deviant หรือตัวอย่างทดลอง มันไม่เคยให้พลังกับเรามากพอในการต่อกรกับพวกมัน แต่ให้มากพอเท่านั้นที่จะขัดขืน แต่ถ้าหากวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าอยากเอา เอ เค สิบห้า กราดหมดแม็กใส่พวกมันดู จะมีเกมแนวไหนบ้างที่กล้าทำอะไรแบบนี้คำตอบนั่นก็คือ Once Human นั่นเอง เกมที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตผิดแปลกประหลกประหลาดเป็นเอเลี่ยนไม่ใช่ผีไม่เชิง หรือเป็นสัตว์ประหลาดที่หลุดออกมาจากนอกมิติอื่น ในเกมนี้นะครับจะอนุญาตให้คุณได้ยิง สิ่งมีชีวิตมากมายที่คุณคิดว่าลูกปืนไม่น่าเอาอยู่อะแต่ใครจะไปรู้ล่ะครับ ว่าจริงๆแล้วลูกปืนนั้นเอาอยู่ ถ้าหากว่าคุณมีกระสุนมากพอ และทำ damage ที่สูงได้ Once Human นั้นเป็นเกม Survival Open World Sandbox ที่จะให้อิสระในการสำรวจตามหาทรัพยากร ต่อสู้กับบอส หรือสิ่งเหนือธรรมชาติมากมายที่หลงเหลืออยู่ในเกมนี้ เกมนี้ไม่ใช่เกมน่ากลัว แต่เป็นเกมน่ารักเลยด้วยซ้ำถึงจะมีบางจังหวะที่ทำให้คุณสะดุ้งอยู่บ้าง แต่ผมรับประกันนะครับว่ามันไม่ทำให้คุณกลัวจนขี้หดตดหายแน่นอน ถ้าให้พูดถึงความน่ากลัวนี่ก็ประมาณตกใจสะดุ้งหนึ่งทีแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรวะนะตัวอะไรเนี้ยมึงทำอะไรวะนะยกตัวอย่าง scenario หนึ่งนะครับผมเจอหุ่นไล่กาตัวหนึ่งที่มันดูมีออร่าแปลกๆทำไมมันถึงมีไอความชั่วร้ายแผ่ออกมา พอผมลองเอาปืนยิงนะครับมันขึ้น immune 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 ผมก็เลยคิดว่าอ่ะอาจจะยังไม่มีของมากพอที่จะเอาไปต่อกรกับมัน ก็เลยช่างมันดีกว่าหาของต่อ แล้วระหว่างที่ผมกำลังยิงหรือ loot ของยังเมามันอยู่นั่นเอง ผมหันกลับไปก็เจอเขาให้จังๆทำไมมันถึงมีหุ่นไล่กาอยู่ข้างหลังกูวะแต่ผมจำไม่ได้ว่าก่อนเข้ามาในตึกนี้หุ่นไล่กาตัวนี้มันไม่ยืนอยู่ในจุดที่โคตรน่าสงสัยอย่างนี้ทำไมคือผมบอกชัดเจนเลยว่าไอ้หุ่นเหี้ยนี่มีชีวิต ที่แรกผมก็ไม่เชื่อหรอกนะว่ามันจะมีชีวิตอะจนผมต้องมานั่งปะติดปะต่อเอง หรือว่าแม่งจะขยับเฉพาะตอนที่ไม่มีใครมองมัน ผมก็เลยหมุน สามร้อยหกสิบ องศาหนึ่งทีครับคำตอบคือใช่ แม่งเป็น Weeping Angel ทีนี้ตรงนั้นมีถังแก๊สอยู่ผมก็เลยปาใส่แม่งเลย ถือว่าเป็นเสน่ห์และความแปลกใหม่อย่างหนึ่งใน Once Human นั่นก็คือความไม่รู้กับการผจญภัยในเกมนี้ และในตอนนี้เองนะครับตัวเกมได้อัปเดตเข้าสู่ซีซั่นที่ สามเป็นที่เรียบร้อย ในซีซั่นสามนะครับจะใช้ชื่อว่า Aberrant Progeny ซึ่งใน scenario นี้นั้นจะเป็น Raid Mode ไม่มีเวลาจำกัด ไม่มีลบของล้างเซิร์ฟ และไม่มีความปลอดภัย เพราะในโหมดนี้นั้นนะครับ นอกจากคุณจะสร้างบ้านสร้างฐานเป็นของตัวเอง คุณยังต้องเผชิญกับผู้เล่นแย่งทรัพยากร เอาตัวรอดจากไอ้พวกโรคจิตชอบแอบดักซุ่มฆ่าคนอื่น นี่จะเป็นสถานการณ์ High Risk High Reward ของที่คุณหาได้จะมีมูลค่าสูงขึ้นเป็นอย่างมาก และใน map นี้เป็น map พี วี พี นะครับ และในซีซั่นสามนี้การเอาตัวรอดของพวกคุณจะถูกยกระดับไปด้วยการกลายพันธุ์เมื่อคุณสังหาร Deviant เหล่านี้ไปได้ และเหลือหัวของพวกมันคุณสามารถนำมันมาใส่ได้ เพื่อใช้ความสามารถของพวกมัน อย่างเช่น The Scorcher คุณสามารถยิงลูกไฟได้ และสามารถต้านทานความร้อนวิ่งบนลาวา โดยไม่รู้สึกแสบรู้สึกคันใดๆ และอีกตัวครับ Cocytus เมื่อคุณสวมใส่ศีรษะของมันนั้น คุณสามารถลอยอยู่ในอากาศและลด damage จากที่สูงได้ และอีกตัวหนึ่ง Mayhem หมาผมยาวถัก dreadlock เมื่อคุณสวมศีรษะของมันนะครับจะทำให้คุณล่องหนในขณะที่คุณนั้นไม่ได้อยู่ในการต่อสู้ พวกคุณอยากรู้ไหมว่าแค่หัว Deviant เหล่านี้จะสร้างความแปลกใหม่และคุณประโยชน์ให้คุณมากขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆจากประสบการณ์ตรง ในขณะที่ผมตกลงไปยังภารกิจหนึ่งนะครับ และรู้ตัวเองว่าเลเวลไม่ถึงใน dungeon แห่งนี้นั้นทั้งภารกิจและไอเทมสวนทางกันเสียเหลือเกิน สู้ไปก็ไม่ไหว ตายแล้วตายอีกหาหนทางยังไงก็ไม่รอด ยิงจนกระสุนจะหมดตัวก็ไม่มีวี่แววว่าจะรอด ในขณะที่ผมกำลังจะยอมแพ้นะครับ และคิดว่าออกมาข้างนอกก่อนดีกว่าของเรายังไม่ถึงขั้น และในขณะเดียวกันนั้นผมก็ได้เจอเข้ากับหัวของ Mayhem หลังจากที่ผมเริ่มสวมศีรษะของมันนะครับ gameplay เปลี่ยนไปในพริบตา แต่ผมก็ได้เวลากลายเป็นหนู กลายเป็นหนู กลายเป็นหนูเจ้าเล่ห์แสนกล เจอผู้เล่นผมก็เป็นหนู เจอ Deviant ผมก็เป็นหนู แม้สู้กับบอสผมยังใช้วิธีหนูหนูจัดการกับมันเลย แรดมันนะครับจนกว่าจะชนะ แรดไปเรื่อยๆจนกว่าจะประสบผลสำเร็จ นอกจากนี้จะมี Deviant ประเภทใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณรู้สึกฉงนสงสัยว่ามันทำอะไรวะนะ โดยกับเจ้าตัวแรกครับ The Devourer ปีศาจรถไฟที่ไม่รู้อยู่ๆมันจะพุ่งมาชนเราจากไหนก็ไม่รู้ ศัตรูที่หุ้มเหล็กนะครับ ส่วนมากไม่ใช่ศัตรูที่คุณจะสามารถฆ่ามันได้โดยง่าย สังเกตสภาพแวดล้อมให้ดีไม่ฉะนั้นคุณอาจจะโดนมันกระตึบเข้ามากินไส้กินพุงคุณ และตัวต่อไปครับปีศาจลักขโมยอย่าง The Hoarder ตามชื่อเลยครับมันหอดของ มันจะมารุมแย่งทรัพยากรกับผู้เล่น ถ้าหากคุณไม่ไปตบของมันมาก่อนนะครับมันก็จะไม่ทำอะไรคุณ แต่ถ้าหากคุณไปหยิบของมันมาละก็เตรียมพบกับการเรียกเครือญาติทั้งตระกูลนะครับมารุมสกรรมคุณ และหลังจากนี้นั่นก็คือสิ่งที่ถูกเสริมขึ้นมาในซีซั่นสาม Aberrant Progeny อัปเดตในครั้งนี้นั้นได้มอบอิสระในการเล่นและการเข้าประทะให้กับผู้เล่น แม้ในครั้งนี้นั้นคุณจะสามารถยืมพลังของเหล่า Deviant มาใช้ได้ แต่จงอย่าลืมไปว่าคุณยังเป็นมนุษย์ คุณนั้นเปราะบาง เศษเสี้ยวพลังที่เราหยิบยื่นมาจากพวกมันนั้น สุดท้ายมันก็แค่ขอยืม เพราะในท้ายที่สุดอยู่ดีลูกปืนก็ยังคงเอาคุณลง เพราะฉะนั้นอย่าได้เพิ่งชะล่าใจไปไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือ Deviant และคุณสามารถหาประสบการณ์การเล่นในรูปแบบที่แปลกใหม่กว่าเดิมได้ใน Once Human ส่วนมากเลยเกมแนวนี้เนี่ยความไม่รู้คือความสนุกอย่างหนึ่ง ประสบการณ์ครั้งแรกที่เราได้ต่อกรกับมันนั้น เป็นประสบการณ์ที่ทรงมูลค่าเหลือเกิน มันเป็น reaction ที่ดีมากเลยนะ ตอนที่เราได้รู้จักกับพวกศัตรูตัวใหม่ๆ เพราะว่ามันจะมีตัวพวกที่เป็นกิมมิคแปลกๆ บางตัวเราไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าความสามารถมันคืออะไร มึงทำอะไรกูเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ย บางตัวก็ไม่รู้ยิงทำไมมันไม่ตายสักที และบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราผิดอะไรทำไมถึงวิ่งหลงอยู่ในเกมนี้อยู่คนเดียว อันนี้น่าจะแค่ผมคนเดียวละมั้งเพราะว่าผมหลงทิศ คนอื่นนะไม่เท่าไหร่ผมมีอัดฟุตสี่ชั่วโมงใช่ไหมชั่วโมงครึ่งคือผมเดินหลงอะผมแบบที่นี่มันที่ไหนวะกว้างใหญ่จังวะกูต้องทำอะไรวะกูไม่เข้าใจวะผมแม่งอย่างกับคนเป็นอัลไซเมอร์วิ่งวนไปวนมากลับมาอยู่ทางเดิมซ้ำแล้วซ้ำรอด และไม่ว่าจะมีอะไรอยู่ข้างทางนะครับผมจะทดลองเอากระสุนไปกระแทกหนึ่งที ถ้าหากว่ายิงเข้าวันนี้คือวันตายของมึงถ้าหากยิงไม่เข้านั้นขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งหนีเลยสำหรับผมนะครับเสน่ห์ในเกมนี้มันไม่ใช่การสร้างบ้าน มันไม่ใช่การปลูกผัก มันไม่ใช่การทำฟาร์มสร้างฐาน แต่มันคือการทดลองกับสิ่งใหม่ๆที่เราไม่รู้จัก ผมเหมือนเด็กอยากรู้อยากเห็นไปเรื่อยไอ้นี่ฆ่าได้ไหมตรงนั้นมีอะไรวะเจอไอ้ตัวนี้ต้องทำอย่างไร เพราะว่าผมถูกใจในประสบการณ์ที่จะได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือประสบการณ์ที่อุปสรรคใหม่ๆนั้นจะมอบให้กับผม ผมว่าเสน่ห์ตรงนี้ก็เป็นเสน่ห์ที่ขาดไม่ได้เลยใน Once Human แต่ถึงกระนั้นครับผมยังมี common sense อยู่ ถ้าหากว่าแม่งตัวใหญ่เท่าบ้านขนาดนี้ ปล่อยมันเดินผ่านไปแต่โดยดีดีกว่า และเหมือนเดิมครับแต่หากคิดว่าคุณสู้มันไม่ได้แน่ๆก็อย่าสู้เลยหันหลังวิ่งหนีจุกตูดดีกว่าครับถ้าหากคุณกลัวว่าลักษณะอย่างนี้ทรงอย่างนี้กูหนีมันไม่พ้นหรอกอย่าได้กลัวไปครับเพราะว่าเกมนี้สามารถเสกจักรยานยนต์มาจากที่ไหนก็ได้ใน map มันไม่ได้เรียกว่าวิธีการของพวกขี้ขลาดมันคือความฉลาดของคนเอาตัวรอดคือเห็นครั้งแรกผมก็ไม่รู้หรอกนะเจ้า Deviant รถบัสเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอันตรายต่อเรามันเป็นแค่ convoy ขนของถ้าหากว่าเราสามารถขึ้นไปบนตัวมันได้เราสามารถหยิบของจากตัวมันมาเห็นที่แรกเรานึกว่ามันจะมีพิษมีภัยมหาศาลอย่าสู้กับมันเลยแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเลยแต่หากมีแต่เพียงมันอาจจะส่งองครักษ์ของมันออกมาปกป้องแต่มันก็ไม่ได้เก่งกาจขนาดนั้นเสน่ห์ในความไม่รู้ตรงนี้ของเกมนี่แหละครับที่ทำให้มันน่าดึงดูดเป็นอย่างมากคือแบบถ้าคุณเล่นเกมที่คุณถามเพื่อนว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันทำอะไรได้วะและเพื่อนคุณก็ตอบว่ามึงก็ลองเอาปืนเข้าไปยิงมันดูดิเออคุณรู้แน่นอนครับ you in for a good time แต่สำหรับเนื้อเรื่องใน Once Human มันเกี่ยวกับอะไรคุณต้องเก่งและหลอนพอสมควรเลยถึงจะรู้ว่าเนื้อเรื่องแม่งเกี่ยวกับอะไรบอกตรงๆว่าไปเรื่อยจริงๆผมเล่นมาจับต้นชนปลายอะไรไม่ถูกสักอย่างเรื่องมันเริ่มต้นที่ว่าวันหนึ่งนะครับคุณถูกแม่ไล่ออกจากบ้านให้ไปหางานทำแต่ก่อนที่คุณจะถึงบริษัทนะครับผมคุณได้เห็นใบสมัครงานและทำให้คุณเกิดอาการผวาสั่นกลัวคลื่นไส้อาเจียนและอ้วกโดยไม่มีสาเหตุและไม่รู้เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่คุณได้กลายเป็น unemployment final boss ไปแล้วและเนื่องจากเกิดอาการผวาระหว่างเขียนใบสมัครงานนะครับคุณเลยวิ่งกลับบ้านมาเพื่อรอขึ้นรถบัสและมีพี่สาวสุดสวยคนหนึ่งยืนรอรถเมล์อยู่ข้างๆและแม่เคยบอกไว้ว่าอย่าตามผู้หญิงแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักขึ้นรถไปแทนที่จะเชื่อฟังที่ไหนได้เรากลับดันคิดว่าหวังว่าแม่จะพูดความจริงแต่พอขึ้นไปปุ๊บทุกอย่างก็เริ่มผิดแปลกมิติเริ่มบิดเบี้ยวและคอของผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มชักกระตุกพี่สาวคนนี้ก็ได้แต่พร่ำพูดแต่คำว่ามีเวลาสักครู่ไหมมีเวลาสักครู่ไหมจากประสบการณ์ตรงนะครับถ้ามีพี่สาวสุดสวยเดินมาถามคุณว่ามีเวลาสักครู่ไหมมากินข้าวกันเถอะมาคุยด้วยกันไหมประสบการณ์ตรงจริงๆนะฮะอันนี้นอกเรื่องเลยเขาไม่ได้คิดจะจีบคุณหรือเขาไม่ได้คิดจะพิศวาสใดๆคุณเลยสักนิดเดียวนะครับจะพูดยังไงดีไม่ให้ทำร้ายจิตใจอ่ะคือเขาจะชวนคุณไปขายตรงอ่ะก็ว่าแล้วใช้หน้าตาให้เป็นประโยชน์นี่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวะอีนี่มันชอบกูจริงๆเหรอวะทำไมชอบชวนไปกินข้าวชอบชวนไปคุยด้วยและสักพักหนึ่งปุ๊บอ้าวชวนกูไปเป็น downline ระวังไว้นะครับผมระวังไว้คนหน้าตาดีส่วนมากเนี่ยคุณอย่าคิดอย่าฝันเลยว่าเขาจะเข้ามาจีบคุณเพราะถ้าหากจะเข้ามาจีบคุณก็คงมีแฟนไปนานแล้วเขาแค่อยากได้ downline เพิ่มและในมิติที่บิดเบี้ยวแห่งนี้นะครับถูกเรียกว่า Eternal Land ซึ่งผมรู้ได้ไงก็อยู่ๆมีเสียงในหัวบอกว่าที่นี่คือ Eternal Land และในที่แห่งนี้นี่เองครับคุณจะได้เริ่ม tutorial หลักของเกมแล้วคุณจะเริ่มเจอกับสิ่งมีชีวิตประหลาดรูปร่างคล้ายมนุษย์และสิ่งที่คุณจะต้องทำตอนนี้นั่นก็คือเอาตัวรอดจากพวกมันโชคดีที่ตอนนี้เราไม่ได้เจอตัวที่แข็งแกร่งมากการรับมือกับพวกมันนั้นจัดว่ารับมือได้โดยง่ายฟาดมันแค่ สองสาม ทีพวกมันก็สิ้นฤทธิ์ลงแล้วและเมื่อเราเดินตามผีเสื้อสีแดงออกไปเราจะถูกต้อนรับโดยสตรีนางหนึ่งเธอมีชื่อว่ามิสุโกะเราไม่รู้เลยว่าเธอเป็นมนุษย์ตัวอย่างทดลองหรือ deviation แต่เธอนะครับจะทำหน้าที่เป็นไกด์ให้กับเราและคอยแนะนำสิ่งต่างๆให้ในเกมนี้เกมนี้ผสมผสานระหว่างความ creepy กับความสวยงามได้อย่างลงตัวในชีวิตของผมไม่เคยคิดว่าผู้หญิงที่มีลูกกระตานะครับเป็นผีเสื้อจะสามารถสวยและงดงามได้ขนาดนี้ถือเป็นสิ่งที่ตัวเกมทำได้ดีมากเลยนะครับ balance ระหว่างความน่ารักและความประหลาดในโลกที่บิดเบี้ยวของมัน เราไม่รู้นะครับว่าเรามาที่นี่ได้ยังไง เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรามาที่นี่ได้ยังไง แต่ไหนๆแล้วก็มาช่วยกันเอาตัวรอดและขจัดมลทินให้สถานที่แห่งนี้กันเสียหน่อยดีกว่า หลังจากนี้ตัวเกมจะสอนให้คุณนะครับสร้างของ craft นู่น craft นี่และหาสะสมทรัพยากร ซึ่งหลายๆอย่างนะครับการ craft อะไรพวกนี้ไม่ได้ยุ่งยากนักถ้าคุณมีประสบการณ์การเล่นเกมแนวนี้มาก่อน ถือว่าคลำทางได้ไม่ยากนะครับแต่เรื่องการสร้างบ้านนี่แหละคุณผมตกมาตาย ผมไม่ชอบสร้างบ้านนะผมไม่ชอบสร้างจริงๆอะสิ่งที่ผมสร้างนะครับมีแต่เพิงหมาแหงนทั้งนั้น ผมสร้างอะไรก็ไม่รู้ผมงงว่ะและเวลาเล่นกับเพื่อนนะครับผมไม่เคยอยู่ตำแหน่งสร้างบ้านเลยสักครั้งเดียวพอลึกๆแล้วนั้น ผมไม่ชอบการสร้างบ้านเป็นอย่างมาก แต่หากว่าใครชอบนะครับนี่คือสวรรค์การสร้าง base ของคุณเลย คุณจะสร้างฐานที่มั่นบ้านพักต่างอากาศ หรือสถานที่แอบมาพักผ่อนหย่อนใจเล่นๆ อันนี้ผมไม่ได้สร้างนะผมแอบเข้าบ้านคนอื่นแล้วไปกดนอนบนเตียงเขาเฉยๆเกมนะครับจะให้เราไปสู้กับ Deviant ตัวหนึ่งและเมื่อเราเอาชนะมันได้นะครับมันจะให้พลังกับเรามา เราต้องเอาไอ้เจ้า Deviation ตัวจิ๋วนี้นะครับนำไปใส่ตู้โชว์และเลี้ยงดูมัน เพื่อที่เรานะครับจะสามารถดึงพลังของมันนั้นออกมาใช้ เราสามารถเรียกพวกมันออกมาช่วยสู้ได้ บางทีก็มี skill พิเศษนะครับอย่างเช่นการกระสุนกัน damage ปล่อยลำแสงเลเซอร์หรือวิ่งไวเป็น The Flash และทุกครั้งที่คุณต้องมาเผชิญหน้ากับบอสในเกมนี้นะครับคุณมักจะรู้สึกกับตัวเองเสมอว่าลูกปืนไม่น่าเอามึงตายอ่ะแต่ว่านะครับไม่ต้องตกใจไปมันตายแน่แต่พวกคุณพอมีเวลาสัก สองถึงสาม ชั่วโมงป่ะถ้าหากว่าปืนคุณไม่แรงพอหรือมาคนเดียวเพราะว่าการสู้กับบอสตัวหนึ่งนะครับอาจจะใช้เวลาทั้งพักเที่ยงนะฮะเพื่อสู้กับแม่งทั้งหมดอ่ะมันดูดกระสุนมากคุณเอ้ยมี หกร้อย นัดใช้หมดจริงๆนะหกร้อย นัดอ่ะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับ tier ของอาวุธคุณและ tier ของกระสุนที่ใช้ยิ่งเก่งนะครับเราก็ต้องมีอาวุธที่ดีไปจัดการกับมัน ไม่เช่นนั้นก็คือเอาหนังสติ๊กนะครับยิงใส่รถถัง และตรงนี้นี่เองครับเหล่า deviation ที่เราไปเก็บมานั้น จะถือว่าเป็นเครื่องทุ่นแรงอย่างดีให้กับเรา ในการช่วยร่วมต่อสู้กับบอสเหล่านี้ และเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ tutorial เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรานั้นต้องผจญภัยไปในโลกต่างๆ มากมาย ที่กระจัดกระจายไปทั่วทุกมิติ เพื่อจัดการเหล่าต้นตอที่ทำให้เกิดมิติที่บิดเบี้ยวขนาดนี้ และเข้าไปยังโลกนั้นๆ เพื่อจัดการกับพวกมัน เราจะเรียกการเล่นแบบนี้ว่า scenario มันก็คือการเลือก map เลือกด่านนะครับและลงไปเล่นเลย คุณต้องทำภารกิจหลักปลดล็อกไปเรื่อยๆ เขาไม่ได้เอาคุณลงมาและทิ้งไว้เฉยๆ แต่มีไกด์บอกตลอดเวลานะครับว่าภารกิจต่อไปเราควรจะทำอะไร ควรมีของสิ่งใดและควรจะทำอะไรต่อ ปกตินะครับพวก hardcore นี่จะไม่ชอบแบบว่าเฮ้ยจูงมือกูมาวะไม่ชอบหรอวะไอ้พวกนี้อ้วนนะฮะอย่าไปฟังมันเยอะสำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆนะครับคุณควรจะทำตามขั้นตอนที่มันสอนอย่างเป็นระเบียบและจริงจังเพราะว่าคุณมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้ในเกมนี้เยอะมากมากกว่าการที่จะต้อง craft ของหาของกินหาน้ำดื่ม และในทุกครั้งนะครับที่คุณลงมาใน scenario คุณสามารถเลือกคลาสต่างๆของคุณได้ จะมี Farmer Cook และ Beast Master คลาสพวกนี้ก็ตรงตามชื่อแหละครับ ถ้าคุณเลือกมาคุณจะทำสิ่งนั้นดีขึ้น แต่ถ้าหากคุณยังเลือกไม่ได้ว่าตอนนี้ปาร์ตี้ของคุณนั้นขาดอะไร คุณสามารถเล่นเป็น free person ได้และเปลี่ยนอาชีพเอาทีหลังก็ยังทัน ระบบการเอาตัวรอดของเกมนี้นั้นไม่ได้จับว่า hardcore ถึงขนาดที่ว่าเดินไปทุกหย่อมก้าวนะครับ มีแต่อันตรายของกินน้ำอาหารและยามีจำกัดหายากเกินไป แต่ถึงแม้มันไม่ได้หายากนะครับ แต่คุณต้องใช้มันบ่อยแน่ๆ เพราะฉะนั้นการออกไปหาทรัพยากรอยู่เป็นประจำนะครับคือเรื่องที่พึงกระทำคือใน scenario นะครับมันไม่ใช่โลกกว้างที่คุณก็ไม่รู้ว่าเอาต้องทำอะไรต่อ ฉันต้องไปไหนที่นี่คืออะไร เอาฉันมาทำอะไรที่นี่ แต่ระบบไกด์นี่แหละครับที่จะพาเราเข้าไปสู่ quest หลัก scenario เหล่านั้นไม่ใช่โลกเปลือยเปล่าไร้รสชาติ แต่มีผู้รอดชีวิตและผู้อยู่อาศัยนะครับเป็น settlement พวกเขาเป็น เอ็น พี ซี ที่ต่างพยายามจะรอดชีวิตจากสถานที่แห่งนี้ และพวกเขานี่แหละครับที่จะมอบ quest ให้กับเรา และยังมีระบบ dungeon ด้วยนะครับผมที่คุณต้องรวมตัวกับเพื่อนๆของคุณนะครับไปต่อสู้กับบอสเพื่อปลดล็อก story และรับของรางวัลแต่สิ่งที่ผมต้องพูดเลยจริงๆว่าเกมนี้เนี่ยคุณมาสายโซโล่จะลำบากหน่อย มันเหนื่อยใช่ย่อยเลยนะคุณในการเริ่มต้นที่เราจะต้องนั่งหาของฟาร์มอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่มีใครมาช่วยสร้างบ้านถ้าหากคุณมีเพื่อนนะครับความสนุกจะเพิ่มขึ้นอย่างล้นหลามและ story ก็ progress ไวยิ่งขึ้น และถ้าหากคุณสงสัยว่าเรามาสร้างของในเซิร์ฟเนี่ยมันจะไม่หนักเซิร์ฟเหรอหนักสิฮะรออะไร ตอนที่เราจะเข้า scenario นะครับมันจะบอกเราว่าเซิร์ฟเนี่ยมันจะล้างทุกๆกี่วัน สี่สิบ วัน ยี่สิบ วัน สิบห้า วัน ในระยะเวลานี้เราต้องรีบเล่น scenario ให้จบเสียก่อนก่อนที่ของของเรานะครับจะถูกลบหายไปและถ้าหากคุณอยากจะสร้างบ้านนะครับที่สวยสดงดงามและไม่โดนเจ้าของเซิร์ฟนะครับไล่ออกคุณและเพื่อนของคุณนะครับสามารถไปสร้างบ้านได้ที่ External Land มันก็คือสถานที่ใน tutorial นะครับที่เราไปปัดเป่าความชั่วร้ายออกไป ตอนนี้สถานที่แห่งนี้นั้นเปรียบเสมือน safe house ที่คุณสามารถสร้างสิ่งใดก็ได้ตามใจปรารถนาของคุณ และถ้าหากเกมมันดีขนาดนี้ ทุกคอนเทนต์เปิดให้เล่นฟรีหมด ไม่มีกั๊กไม่มี paywall ไม่มี progress มาคั่นคุณสามารถเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วเกมจะหากินจากอะไร แน่นอนครับ skin เกมนี้สวยมาก พวกคุณสนใจที่จะดู Battle Pass ซีซั่นนี้สักหน่อยไหม และนี่เป็นเพียงน้ำจิ้มกับสิ่งที่ผมพูดไป โดยในพื้นที่ใหม่แห่งนี้นั้น จะประกอบไปด้วยอุปสรรคใหม่ มอนสเตอร์รูปแบบใหม่ และปรากฏการณ์ผิดปกติแบบใหม่ และเสริมด้วยแฟชั่นใหม่ๆเหมือนกัน และในสภาพแวดล้อมต่างๆที่เราสามารถเจอได้ในพื้นที่ใหม่แห่งนี้นะครับ จะมี Wild Deviant Zone ดินแดนป่าดิบที่เราเหล่ายักษ์ออกมาอาละวาด Mirror Deviant Zone พื้นที่ลึกลับที่เต็มไปด้วยภาพสะท้อนลวงตา และสิ่งปลูกสร้างที่ก่อรูปขึ้นมาจากกระจก และพื้นที่สุดท้าย Phantasmal Deviant Zone สภาพแวดล้อมที่ศัตรูนั้นจะสลับไปมาระหว่างความจริงและภาพลวงตา ถ้าพูดตรงๆเลยว่า เอส สาม นี้ผมยังไม่สามารถแนะนำทุกอย่างให้พวกคุณรู้ได้ เพราะว่ามันมีอะไรใหม่ๆเข้ามามากมาย และการที่จะเล่นคอนเทนต์เหล่านี้ให้ครบถ้วนนะครับต้องใช้เวลาเป็นอย่างมาก นั่นคือสิ่งที่ตัวเกมไม่ได้กักเลย เกมแบบนี้ประเภทอื่นนะครับจะกักให้คุณเสียเวลากับเกมนั้นนานมาก ออกแบบระบบต่างๆ ให้คุณนั้นต้องเสียเวลาเกินความจำเป็น แต่ในทางกลับกัน Once Human นั้นเคารพเวลาของคุณเป็นอย่างมาก มันไม่ได้hardcore ถึงขั้นที่ว่าคุณต้องเดินไปกลับจากที่หมายด้วยเท้าเปล่าๆของคุณเอง หรือต้องขับรถไปกลับเป็นนาทีนะครับเพื่อเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ คุณสามารถ fast travel ได้ ซึ่งเราสามารถทำได้โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาขับรถเป็นนาที สามารถ warp ไปมาระหว่างแคมป์เรากับสถานที่ต่อไปได้เลย และเวลาในการใช้ craft ของนะครับก็ไม่ได้นานขนาดนั้น เรียกว่านานพอเป็นพิธีดีกว่า ในเกมนี้ทุกอย่างมันกระทัดรัดและฉับไว ไม่ได้ออกแบบมาให้คุณต้องเสียเวลาไปเปล่าๆและในตอนนี้ซีซั่นสามนั้นก็ได้เปิดให้พวกคุณเล่นเป็นที่เรียบร้อย หากคุณต้องการหาประสบการณ์แปลกใหม่ ใน gameplay ที่ดุเดือดและเคารพเวลาของคุณเป็นอย่างมาก คุณสามารถพบเจอประสบการณ์ทั้งหมดนี้ได้ใน Once Human ตอนนี้นั้นมีทั้งใน พี ซี และมือถือ อย่าลืมไปหาโหลดกันนะครับ